สบายดีสบายดีเอฟซีหลังจากเอาหาน้อไม้ไมาเหี่ยมหอยแล้วเอากระสิมาจักเด้๋วพี่น้องเด้อมาจากักคอยจักเหี่ยมหอยเลยว้าหลายเตอพี่นอ้องขึ้นว่าน้อยเดียวตีถัว่วใหญ่เตอเป็นที่ใดเงี้ยกำลังจกักพี่น้องไปจักแล้วเลยได้แล้วเาคอยใส่สหม้อเลยนี่คอยใส่ต้มหลายเตอเดียพี่น้องมันแก่หน้กก่อน เสร็จแล้ค่ะน,น่อยค่ะจะเป็นตบี้อกเอลางเป็นอนโอ้ยน่าลเลยนี่มาบวกเฮานีนะมาบวกปิดใหม่ๆได้นีมบวมาตะเกียน,นอะไรตีเต็มก่อนพี่นอะ มะขันแกงเดาะต่างกันบวกหัวไม่แต่หัวหัวม,มันอ่อนบ่มเนี่ยนอนบด้กิน,นใส่เห็ดน้อยหนึ่งพี่น้องทิพน้อยหมักได้ดีเฮ็ดนิดเปิดหมากเฮ็ดพอสีแบกให้ลูกน้อยหนึ่งเพราะว่าหลังจากต้อนข้าแกงนะจะไปใส่มหมากเฮ็ดแล้วดีแบกให้ลูกก่อน ก็เลยใส่เห็ดตับขัเบือพี่เนาะ แลกไล้ไปเนาะแหลกแล้วเข้าเบือน้ำจะนานใส่เข้าเบือ Uhm, ไม่ไม่ม่บอกบอกไม่ไมโอ้ยเลาีนจะแทบเลือไม่เอาลยมาเด้อมาเด้อ่าดนำกเมาเด้อก็แลกแกงกรหอดขหารนาทีก็ได้กินนอวใส่น้ำตาลก๋ใส่ใโนนเรียบร้อยเด้อก็ใส่กับข่าเบือยานางก๋ขี้ขานใส่ไรทือไม่เอา ถูกแล้วปบายฟงเราได้ปลาเดิสมบ,บักเตียนพี่น้องอันนี้แกงหน่อไม้อันนี้หอ,อมเอ็นตะวานนี่อันไปกินอุ่นฮะก็อุ่นกินด,ดิอันนี้เนียนเนียนเขาเอิญยังไงวะเนียนเฮ็ดบดใส่หอยตัวนี้